คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติมาตรการเยียวยาเร่งด่วนจากผลกระทบการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า มาตรการเยียวยาที่สำคัญคือคนละครึ่งเฟส สาม เราชนะม สามสิบสาม เรารักกันบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่สาม โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวานนี้ สิบเอ็ด พค ครม.ได้อนุมัติการเยียวยาเพื่อจ่ายเงินเยียวยาผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิดระลอกเดือนระลอก สาม โครงการเราชนะโอนเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกสี่ จำนวน หนึ่งพัน บาท วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ จำนวน หนึ่งพัน บาท โครงการเราชนะโอนเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ จำนวน หนึ่งพัน บาท วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ จำนวน หนึ่งพัน บาท โอนเงินเข้าบัตรประชาชนวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ จำนวน หนึ่งพัน บาท วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ จำนวน หนึ่งพัน บาท โครงการม สามสิบสาม เรารักกันโอนเงินเข้าแอปเป๋าตังและบัตรประชาชนวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกสี่ จำนวน หนึ่งพัน บาท วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ จำนวน หนึ่งพัน บาท สามารถสะสมยอดใช้จ่ายได้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกสี่ ยิ่งใช้ยิ่งได้คนละครึ่งเฟส สามนี้เยียวยาโควิดรอบใหม่ต่อคีข้อรมนอกจากนี้ภายในสัปดาห์หน้ากระทรวงการคลังเตรียมเสนอให้คณะรัฐมนตรีรวมทั้งการเพิ่มเงินช่วยเหลือผู้ประกันตนโครงการม สามสิบสาม เรารักกันอีกสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทเป็นระยะระลอกเวลาสองสัปดาห์เช่นกัน และขยายเวลาของโครงการออกไปถึงเดือนมิถุนายนนี้ซึ่งจะสามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้มากกว่า
มากกว่า แปด ล้านคนนะครับ